ครับ ขอโอกาสท่านพระครูจารุปริยัติการ ผอ. โรงเรียนหนองขุ่นวิทยา และรองเจ้าคณะอำเภอม่วง 30 คณะสงฆ์วัดหนองขุ่น ขอเจริญธรรมลูกเณรที่รักทุกท่าน ขอเจริญพรโยมแม่ชมนก โยม พูดถึงโยมแม่ สมัยนั้นย้อนอดีตไปหลายปี โยมลูกเณรเรียกโยมแม่เกษินี โยมแม่เกษินีเขิน <laughs> ว่าเรียกโยมแม่ โยมแม่ยังสาว อันนี้ก็โยมแม่ชมนก โยมแม่ก็ยังสาว แต่จิตใจเอื้อเฟื้อต่อพระศาสนา ให้การสนับสนุนผู้ที่ทำดี อย่างที่อันนี้ไม่ได้เทศน์ แต่ปรารภ พวกเราเคยทำวัตรเย็น ทำวัตรเช้า ลูกเณรทำวัตรเช้า แล้วก็แปลด้วยว่า บทท้ายๆ ภิกษุและสามเณรมีศีลและธรรมเป็นเครื่องเลี้ยงชีวิตของภิกษุทั้งหลาย ภิกษุและสามเณร ศีลก็คือรักษากายวาจา คือศีล 10 ส่วนภิกษุก็ศีล 227 แต่เป็นตัวเลข แต่ถ้าเราปฏิบัติ ศีลก็คืออยู่กาย อยู่วาจาของเรา คือศีล ศีล สมาธิ ปัญญา อย่าหาวเณรโต ศีล สมาธิ ปัญญาเป็นเครื่องเลี้ยงชีวิตของภิกษุทั้งหลาย ภิกษุถ้าไม่มีศีล ถ้าศีลไม่ตรง ถ้าศีลไม่ดีนี้ก็อยู่ยากนะ อันนี้ลูกเณรของวัดหนองขุ่นเป็นผู้มีศีล เห็นไหม อยู่สบายสบาย สวดมนต์ก็เสียงดัง สวดหรือยังวันนี้ สวดอิติปิโสหรือยัง เหรอ อยากฟังอีก ถ้าศีลไม่ดี ถ้าศีลไม่มี ถ้าไม่มีศีลก็อยู่ยาก ไม่ต้องไปพูดที่อื่นเนาะ <laughs> อันนี้นะ ลูกเณร เณรโต จำไว้นะ มีศีล ศีลก็คือศีลแปด ปาณา อทินนา กาเมสุมิจฉา อะไร ที่ศีลเบื้องต้น แล้วก็ภิกษุก็คือศีล 227 แต่เรียกง่ายๆ ก็คือศีล สมาธิ ปัญญา เป็นเครื่องเลี้ยงชีวิต ส่วนอาหารเป็นเครื่องเลี้ยงกาย นี่ เห็นไหม ถ้าเรามีศีล ลูกเณรมีศีล ไม่ทะเลาะกัน ไม่หยอก ไม่ล้อกัน ทำความสะอาดที่อยู่ที่อาศัย เก็บช่วยกัน เก็บกวาดนี่น่ารัก ไม่ใช่จะโชว์เฉพาะเวลาโยมแม่มา ถ้าโยมแม่ไม่มาก็ โอ้ย ทำให้ท่านหลวงพ่อซิสเตอร์ออสเนี่ยปวดหัว แบบนั้นไม่เอานะ อันนี้ไม่ได้ความ ไม่ใช่บังคับขู่เข็ญนะ ขู่ตลอด <laughs> เวลาไปพระใหญ่ก็ขู่ตลอด แต่ก็อยากจะไป เพราะว่าถ้าไปแล้วหลวงพ่อเลี้ยงก๋วยจั๊บ วันนี้ไม่ได้เลี้ยงก๋วยจั๊บ อาหารเมืองนอกนี่เห็นไหม พวกเรามีศีล โยมแม่ แล้วก็โยมพี่ๆ ทุกท่าน ทุเรียนอยู่เมืองจันทน์ ท่านก็อยากจะให้ทาน อยากให้กิน ขนมครัวซองอยู่ฝรั่งเศสโน่น อุ้ย สปาเกตตี้อยู่ประเทศไหน อิตาลีก็ได้กิน พิซซ่าประเทศไหน อิตาลี เห็นไหม เณรวัดอื่นก็ไม่ได้กิน อันนี้พวกเราเป็นผู้มีศีล ฉะนั้นหลวงพ่อก็ขออนุโมทนา นี่ อยู่พระใหญ่ก็ได้กิน แต่ก็อยากจะมาฉันอยู่ลูกเณร เพราะว่าลูกเณรเป็นผู้น่ารัก หลวงพ่อพระใหญ่ไม่น่ารัก ก็เลยจะมาเอะ จะมาแปะลูกเณร <laughs> จะมาแซมแรมด้วย นี่แหละก็ขออนุโมทนาบุญกับครูบาอาจารย์ทุกท่าน ขอกราบขอบพระคุณโยมพ่อโยมแม่ทุกท่านที่เมตตา วันนี้ก็ขอหลวงพ่อได้น้ำมา ลูกเณรกินครัวซอง ฉันครัวซอง ฉันพิซซ่า ฉันสปาเกตตี้ ฉันข้าวเหนียวมะม่วง คุณโยมป้าตี แต่สุดท้ายต้องดื่มน้ำหลวงพ่อ <laughs> ก็ขอให้มีความสุขความเจริญ มีบุญก็ไปพบกันที่พระใหญ่นะ ขอบุญกุศลคุณงามความดีจงส่งเสริมให้พวกเราเป็นผู้มีความสุขความเจริญในทางศีลภาวนา ในศีลสมาธิปัญญา ทุกท่านทุกคน เอวัง
สา